สวัสดีครับผมต้อมอาหารไทยสายเมาแล้วครับต้อมอาหารไทยสายเมานะครับ <laughs> ลิ้นจะพันๆหน่อย <laughs> หรือต้อมเมาคีครับก็มาพบกันอีกแล้วครับก็ พบกันอีกแล้วก็วันนี้มาแนะนำเมนู ดูเหมือนง่ายแต่ก็ไม่ง่ายดูเหมือนยากแต่ก็ไม่ยากนะฮะ ซอส พิซซ่ายามค่ำคืน พวกเครื่องปรุงพวกนี้มันก็จะ มีอยู่แล้วในครัวนะฮะถ้าเราทำคนทำอาหารอยู่แล้วก็จะทำอยู่ในครัวมันก็มีอยู่ในครัวอยู่แล้วนะครับก็ลองมาดูกันไหมไม่ยุ่งยากไม่ซับซ้อนอะไรก็ถ้าจะใช้กินเวลาก็ไม่นานหรอกครับก็ไม่รบกวนพี่ๆนานๆนะฮะก็เป็นเครื่องปรุงแบบนี้มาดูเมนูดูเครื่องปรุงกัน อันนี้ก็จะเป็นน้ำตาลนะครับน้ำตาลพริกไทยพริกไทยป่น อันนี้เป็นเกลือ ไม่ใช่ดีกว่าอันนี้เกลือ <laughs> อันนี้เกลืออันนี้เกลือ ผงออริกาโน่แล้วก็ผงปรุงรสแล้วก็ใบปวยเล้งนะครับ แล้วก็ มะเขือเทศสดนะฮะ ซอสมะเขือเทศอันนี้เป็นซอสมะเขือเทศนะครับผมจะเพิ่มความเผ็ดร้อนขึ้นมาอีกนิดนึงให้ตรงแบบฉบับสายเมานิดนึงก็จะเป็นซอสพริกครับซอสพริกก็1ถ้วยแล้วก็เพิ่มความเข้มข้นนี่ หอมใหญ่ กระเทียม เครื่องปรุงก็มีประมาณนี้ครับไม่เยอะไม่เยอะอันนี้ก็จะเป็น เนย หรือมาการีนก็ได้นะเนยหรือมาการีนก็ได้ใช้ได้ทั้งสองอย่างส่วนอันนี้เดี๋ยวมาทำทีหลังอันนี้เดี๋ยวมาทำเดี๋ยวทำน้ำก่อนเสร็จแล้วก็เดี๋ยวค่อยมาทำตรงนี้ อันนี้ก็เตรียมไว้ก่อนนะฮะไม่ยุ่งยากไม่ซับซ้อนมาเริ่มเลย เริ่มก็จะใส่น้ำมัน อันนี้เป็นน้ำมันรำข้าวนะครับเป็นน้ำมันรำข้าว เป็นน้ำมันรำข้าวก็ใส่ไป นิดนึงไม่เยอะ ประมาณสักช้อนหนึ่ง เสร็จแล้วก็ อันนี้เลยครับ มาการีนหรือเนย ประมาณสักช้อนหนึ่ง อันนี้ผัดเขาก่อน พอเนยละลายปุ๊บใช่ไหมเนยละลายปุ๊บตามนี่เลยกระเทียม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามได้นะครับ ทีนี้ก็ นี่ผัด กระเทียมก่อนผัดกระเทียม กลิ่นจะหอมๆหน่อย เดี๋ยวเราทำเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวไปปั่นอีกรอบหนึ่งปั่นให้เนื้อแบบเป็นครีม มันจะได้น่าทานขึ้นอันนี้หอมใหญ่ครับใส่ได้เลย ก็กับข้าวยามดึกครับกับข้าวยามดึกวันนี้ไม่ได้ทำกับข้าวอะไรหนักๆครับก็เดี๋ยวพรุ่งนี้สู้งานต่อวันนี้ไม่ได้ทำกับข้าวอะไรหนักๆก็จะเป็นเบาๆครับพิซซ่า ซอสพิซซ่า แบบนี้เราทำเสร็จแล้วนะครับเราสามารถเก็บไว้ได้นานครับเก็บไว้ได้นานนะฮะเก็บไว้ได้นาน เก็บไว้ได้เป็นเดือนอ่ะ จะบอกง่ายๆก็คือเก็บได้เป็นเดือนเลย แล้วก็ตามด้วย มะเขือเทศอันนี้มะเขือเทศสดนะครับ แล้วก็ปรุงรสเขา ปรุงรสด้วย อันนี้พริกไทย มาดูใกล้ๆเลยมาดูใกล้ๆขยับมา พริกไทยผงปรุงรส อันนี้ผงปรุงรส อันนี้เป็นออริกาโน่ แล้วก็เกลือเนี่ยใส่ประมาณสักช้อนนิดๆพอนะไม่ต้องใส่เยอะนะ อย่าไปใส่เยอะเดี๋ยวเค็ม ส่วนผักนี่ก็ใส่ได้เลยนะเพราะเดี๋ยวเราต้องไปปั่นอีกรอบหนึ่ง แล้วก็น้ำตาล ประมาณสัก 3-4 ช้อนครับประมาณนี้ ไม่ทันใจผัดเขาให้หอมก่อนครับผัดให้สุกหอมก่อน เดี๋ยวก็ใส่ซอสมะเขือทีหลัง อันนี้เราสามารถเอาไปทำกับสปาเกตตี้ได้นะครับไป ใส่คลุกกับสปาเกตตี้ได้นะฮะ แล้วก็ นี่เลยครับซอสมะเขือ อันนี้ซอสพริกครับ ตอนนี้เราใช้ไฟแรงก่อนนะใช้ไฟแรงก่อนเสร็จแล้วก็ เคี่ยวเขาให้แบบกลิ่นมันขึ้นก่อน แค่นี้ก็เอาไปใส่สปาเกตตี้ได้แล้วครับใส่สปาเกตตี้ได้แล้วไปราดกับสปาเกตตี้เริ่มได้ที่แล้วเดี๋ยวมาชิมกัน หอมน่าทานมากครับจริงๆหอมน่าทานมากเลย ลองไปทำทานนะครับลองไปทำทานเมนูไม่ซับซ้อนอะไร ไม่ยุ่งยากไม่ซับซ้อน เดี๋ยวมาชิมก่อน เปรี้ยวหวาน กำลังดี โอเค นี่ครับเสร็จแล้ว ยุ่งยากไหม ไม่ยุ่งยากนะ ลองไปทำทานดูครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวไปปั่นกันเดี๋ยวไปปั่น ใส่โถปั่น มันจะได้เป็นความเขาเรียกครีมครีมหน่อย โอเค เดี๋ยวไปปั่นก่อน นี่ คุยก็คุยไม่ค่อยเก่งแต่ถ้าทำอาหารก็พอได้อยู่ครับถ้าเป็นอาหารเรื่องอาหารก็ คุยกันรู้เรื่องอยู่ครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามได้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามได้นะ
กรอบกระดาษอ่ะ อ๋อเก็บนี่
หอมมาก
เขาให้ไปเก็บ จ้างไปเก็บนี่ไงไม่มาก็เก็บไปขาย
อันนี้ก็เป็นน้ำนะครับอันนี้น้ำเปล่า
สบาย
อันนี้เป็นน้ำเปล่า ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับกดเป็นกำลังใจกัน save ไว้ได้นะครับกด save ไว้เป็น ต่อเอาไว้ต่อยอดสร้างรายได้ได้นะฮะให้ไปต่อยอดสร้างรายได้ได้นะฮะ
ขายของขายแล้วมันไม่
ใครที่กำลังยังนึกอะไรไม่ออกนะครับว่าไม่รู้จะทำอะไรดีนะครับลองเอาไปทำทานดูครับลองไปทำทานดูก่อนนะ แล้วค่อย ไปทำขายสาย สูตรนี้เอาไปทำขายได้นะครับทำขายได้เราเคี่ยวไฟไว้ก่อนครับเคี่ยวไฟไว้แป๊บหนึ่งประมาณ 2-3 นาทีประมาณนี้ครับไม่นานพวกนี้ไม่นานเพราะว่าเคี่ยวให้เขาเรียกอะไรเคี่ยวให้กลิ่น น้ำกลิ่นเขาเรียกอะไรกลิ่นเปรี้ยวอ่ะกลิ่นเปรี้ยวมันจางลงนิดนึง นะจะเป็นครีม น่าทานทีเดียวครับ ตั้งกล้องชิม เป็นอีกหนึ่งเมนูนะครับสามารถเอาไปต่อยอดสร้างรายได้ลองทำทานดู เป็นไงโอเคไหม เนี่ยแค่นี้เสร็จแล้วครับปิดไฟได้เลยเอาไว้กินหลายวันครับทำเยอะก็เอาไว้กินหลายวันสามารถเอาใส่ตู้เย็นไว้ได้ครับใส่ตู้เย็นอะไรเงี้ยอยู่ได้เป็นเดือนเลยครับ ไม่ต้องรอช้าครับนี่ เดี๋ยวมาทำพิซซ่าแบบฉบับของผมนะ วันนี้จะทำสองหน้า เป็นทะเลแล้วก็เบคอน มาเริ่มที่ทะเลก่อนอันนี้จะเป็นปลาหมึกครับ ทำเองก็จะจุกๆหน่อยนะเอาชิ้นหน่อย อันนี้ก็จะเป็น หอมใหญ่ อันนี้ไส้กรอกครับไส้กรอก เดี๋ยวไปเข้าไมโครเวฟหากับข้าวแบบง่ายๆไส้กรอกพวกนี้เราก็เก็บสามารถเก็บไว้ในตู้เย็นได้ครับแฮมพวกนี้เราเก็บไว้ตู้เย็นหอมใหญ่พวกนี้มีนี่ พวกง่ายๆก็คืออุปกรณ์พวกนี้เราสามารถ นึกตอนไหนที่ซื้อเก็บไว้แล้วก็นึกจะกระทำตอนไหนก็ มาทำได้เลยครับ ชีส โอเค นี่ก็เข้าไมโครเวฟเลยครับ ผมไม่ได้ราดก่อนนะผมไม่ได้ราดก่อนผมกลัวมันจะเยิ้ม มันจะเยอะไป เดี๋ยวขอตกแต่งหน้านี้แป๊บนึงนี่ ได้ไหมได้ไหมลองดูดิ นี่
และการบริหารจัดการพื้นที่
เดี๋ยวมาลองชิมกัน ลองไปทำทานนะครับ รับรองว่าอร่อยจริง อาหารไทยสายเมานะฮะฝากไปด้วยครับผมต้อมเมาคีนะครับพิมพ์ภาษาอังกฤษต้อมเมาคี เป็นภาษาอังกฤษนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามได้ครับลองไป กดติดตามแล้วก็ลองไปรับชมดูครับแล้วก็ลองไปลองทำดูนะฮะแล้วเมนูต่อไปนะครับใครอยากได้เมนูอะไรนะครับอยากได้เมนูไหนหรืออยากให้ลองทำอะไรเมนูอะไรอย่างเงี้ย คอมเมนต์ไว้เลยครับคอมเมนต์ไว้ใต้ล่างนะอร่อยจริง ลองไปทำทานดูครับ นะฮะ ก็ ประมาณนี้ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามได้นะครับผมต้อมเมาคีหรือต้อมอาหารไทยสายเมานะครับก็จะรบกวนพี่ๆตอนดึกๆหน่อย ก็ใคร ยังไม่ได้ทานอาหารก็ไปหาอะไรทานนะครับ <laughs> ส่วนผม <laughs> กับแก้มย้ำดึกก็ประมาณนี้ครับนะฮะก็ฝากกดไลค์กดแชร์อีกครั้งนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามได้ครับผมต้อมอาหารไทยสายเมานะครับหรือต้อมเมาคีครับก็ วันนี้ก็จากลากันไปก่อนครับเอาไว้โอกาสหน้าเดี๋ยวจะไลฟ์ให้ดูใหม่นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ